ในหลายประเทศเขตร้อนทั่วโลก โรคไข้เลือดออกและโรคอื่นที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกียังคงมีการระบาดอยู่เป็นประจำ ซึ่งยังไม่มียารักษาโรคและวัคซีนที่จำเพาะในการพัฒนาวัคซีนเพื่อป้องกันโรคเหล่านี้จำเป็นต้องสร้างวัคซีนตัวเลือกสำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ป้องกันเชื้อไวรัสเดงกีทั้งสี่ชนิดที่สามารถให้ร่วมกันได้โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียง รองศาสตราจารย์นายแพทย์นพพรสิทธิสมบัติและกลุ่มวิจัยที่ภาควิชาจุลชีววิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงได้ใช้เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมพัฒนาระบบพลาสมิดที่บรรจุสารพันธุกรรมทั้งหมดของเชื้อไวรัสเดงกีชนิดที่สองเพื่อใช้สร้างเชื้อไวรัสเดงกีในห้องปฏิบัติการขึ้นใช้เองในประเทศไทยโดยอาศัยพื้นฐานองค์ความรู้ทางอนุชีววิทยาระดับโมเลกุลของเชื้อไวรัสและเชื้อไวรัสเดงกีที่มีผู้เพาะเลี้ยงได้จากผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกที่มีมาก่อนในประเทศ
ในกลุ่มวิจัยของเรานะฮะก็ได้ ทำการศึกษา จุลชีววิทยาของเชื้อในระดับโมเลกุลมาก่อน เมื่อเราได้องค์ความรู้ระดับหนึ่ง เราก็ทำการพัฒนา พลาสมิด ที่บรรจุสารพันธุกรรมทั้งหมดของเชื้อไวรัสเดงกีชนิดที่สอง ซึ่งก็ทำด้วยความยากลำบากพอสมควรนะ พลาสมิดที่บรรจุสารพันธุกรรมทั้งหมดของเชื้อไวรัสเดงกีชนิดที่สอง มีประโยชน์หลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องการ ทำการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรม อย่างที่เราต้องการนะ โดยเฉพาะในการเปลี่ยนแปลงให้เชื้อมีความสามารถในการก่อโรคลดลง โดยการใช้ระบบพลาสมิดที่บรรจุสารพันธุกรรมทั้งหมดของเชื้อไข้เลือดออกชนิดที่สอง และทำการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมให้เชื้อที่เป็นผลมีความสามารถในการก่อโรคลดลง เมื่อได้ทำการทดสอบว่าเชื้อที่เราสร้างขึ้น จากพลาสมิดและจากการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมอย่างที่ต้องการ ของเชื้อชนิดที่สองแล้ว เราก็ได้ทำการแลกเปลี่ยน ยีนที่กำหนดโปรตีน ส่วนเปลือกนอก ที่นำมาจากเชื้อไวรัสเดงกีชนิดที่หนึ่งชนิดที่สามและชนิดที่สี่ จนได้ชุดวัคซีน ทดสอบ ที่ประกอบขึ้นจากเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์ ที่ครบพร้อมทั้งสี่ชนิดด้วยกัน ในขณะนี้ชุดวัคซีนทดสอบชุดที่หนึ่งนี้ ทางสวทช มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยมหิดลก็ร่วมกันให้สิทธิ์แก่ บริษัทไบโอเน็ตเอเชีย ซึ่งได้ลงทุนสร้างฐานการผลิตวัคซีนในระดับอุตสาหกรรมที่จังหวัดอยุธยา ซึ่งในขณะนี้ชุดวัคซีนนี้ก็กำลังอยู่ในการพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะในระดับการทดสอบในลิง
จากความริเริ่มและความมานะมุ่งมั่นในการทำงานที่ยากโดยไม่ย่อท้อ จนสร้างเทคโนโลยีการสร้างไวรัสเดงกีจาก molecular clone และวัคซีนต้นแบบไข้เลือดออก ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์นพพรสิทธิสมบัติ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และหน่วยปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ มูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในพระบรมราชูปถัมภ์จึงขอประกาศยกย่องรองศาสตราจารย์นพพรสิทธิสมบัติ เป็นนักเทคโนโลยีดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้